ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยเดี๋ยวผมแมนคิดมิดแล้วก็จะมาเล่น Kamen Rider Battride War Genesis กันต่อนะครับผมก็ ช่องเราก็เล่นกันมาใกล้จบแล้วเนาะ ก็เราจะมาเล่น โหมด Trial Mode กันต่อนะผมก็ อีกกี่อีกด่านนะ3 5ด่านใช่ไหม กี่5ด่านนะมาไปเร็วกันเลยด้วยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็เผื่อใครยังไม่รู้จักผมนะผมชื่ออาร์มเนาะ เริ่มพูดตั้งหลายคลิปนะครับผมจริงๆผมก็พูดแต่ช่วงต้น คลิปช่วงต้นๆของช่องนะครับผมแต่ว่า เขาเรียกอะไรบางทีก็ ตอนหลังมาก็ไม่ได้พูดนะเพราะว่าลืม <laughs> ช่างมาเถอะครับผมก็ใครยังไม่รู้จักผมเนาะใครที่ยังไม่รู้จักผมนะผมชื่ออาร์มเนาะ ก็ขอให้แจ้งทราบไว้ณที่นี้ด้วยกันนะผม ก็เดี๋ยวยังไงผมจะเริ่มพูดตั้งแต่ ผมจะเริ่มพูดทุกคลิปเลยแล้วกันเนาะ เอาใช้โอ๊ตแล้วกันเนาะ
みんなは俺が守る。
เอาไฟไปซับดีกว่านะผม
俺は戦う。人間として、ファイズとして。
กำลังคิดอยู่จะใช้ไฟไปซับดีไหมนะผมช่างมันเอาไปเลยนะ อือฮึ อันนี้เป็นระดับ normal นะผมใช้โอเคเราใช้ระดับ A ได้แล้วเนาะ อันนี้เป็นระดับ A อยู่แล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนนะผม ใช้ของพวกบอสน่าจะดีนะ อันนี้ให้ ATK 2,000 นะผมเอามาด้วย เรายังใส่แบบ S ไม่ได้นะผมไม่เป็นไร อันให้ HP อย่างเดียวนะผมไม่เป็นไร ใส่โจ๊กเกอร์ใส่ดราก้อนบาร์ไปได้นะผม ประมาณนี้เนาะ โอ้ตอนนั้นจะตีแดงแล้วเนาะ เปลี่ยนไรเดอร์บ้างนะผมเล่นอันนี้ผมเล่นใน Trial Mode นะเป็นโหมดจำกัดความเร็วนะผม เป็นโหมดความเร็วสิถ้าเอาชื่อแปลนะผมก็คือ ความเร็วนั่นแหละ Trial ก็คือความเร็วนะผม
ああ、もうしつこいな。ごちゃごちゃ考えていても仕方ない。
ช่างมันเนาะ ตัวตกเลยนะ
大丈夫か。
ทำไมต้องใช้คอมโบนั่นสินะ นี่มันจะกลับเวลานะผม ใช้ตัวเทียมไปเร็วๆหน่อยแล้วกัน
大丈夫か。
มา เลยสองที่นะผมตรงนี้มีอะไรเก็บด้วยเดี๋ยวค่อยเก็บไปกัน
大丈夫か。
มันมีอยู่ท่าเดียวนะผม ไป ไปทางไหนจะได้ไม่วนนะผมไปทางนี้ก็แล้วกัน ทำเหมือนลองขับรถจริงๆเลยนะผม ขับรถในชีวิตจริงอะทำไมเราต้องขับยังไงให้มันไม่วน จบแล้วนะ เหลือสองจุด ในที่เราไม่เคยเห็นร่างนี้ขับรถผมเพราะร่างนี้บินได้อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยไม่รู้จะขับไปทำไมนะก็บินไปเลยดีกว่านะผมไม่เปลืองน้ำมันด้วย <laughs> แซวเล่นแซวเล่น จะทำตาได้แล้วนะ เรียกว่าใช้ร่างสุดยอดดีกว่าเนอะไม่ต้องเรียกใช้ร่าง เรียกแค่ท่าไม่ได้แปลกๆก็ไม่รู้นะเพราะว่าปกติก็ใช้ท่าไม่ได้อยู่แล้วนะผมก็เลยแปลกๆ โอเคมา อันนี้กล่องพวกนี้น่าจะเป็นฮิวนะ เป็นฮิวกับเติมเกียรติท่าไม่ตายเนาะช่างมัน มา บอสมาแล้วนะผม โอเคเกียรติดูนะมา เอาดิร่างคอมโบเดียวกันเลยนะ กนาดิมโน ร่างบาคังนะผมชอบร่างนี้สุดแล้วนะ ผมชอบร่างนี้มากกว่าร่างทัชดอยอีกนะ โอ้ยโดนขโมยไม่ได้โอ้ยเจ็บนะ ด็อกเตอร์มากิ ด็อกเตอร์มากิ ปิชักเลยกันบ๊ายบายเรียบร้อย ผมชอบร่างนี้ร่างนี้มันเก่งดีนะผม
俺が欲しかった力、こうすれば手に入ったんだ。
ไฟไม่ได้เข้ามาช่วยเราไฟติดอยู่ตรงนั้น ไม่ <laughs> เป็นไรนะผม ไม่แล้ว มาไปกันต่อนะครับผม โอเคให้เรา 80,000 point นะ อันนี้ในตัวของ หมายเลขหนึ่งนะผม ช่างมัน เราใช้ใครก็ได้นะผมไม่ต้องสนใจหรอก ผมใช้ตัวที่จะปั้นไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้ตัวที่จะเอาไปสู้ก่อนแล้วกันไอ้ลองใช้แฟงโจ๊กเกอร์ดูก่อน
地獄の底まで
เดี๋ยวอัพก่อน อัพก่อน ตัวนี้เดี๋ยวได้ใช้นะผม ได้ใช้ไหมไม่แน่ใจผมแต่ว่าลองเล่นดูด่วนนะผม เอาเกโตมาซับแล้ว ดีนะอย่างน้อยมันไม่ล็อกตัวว่า ไม่ล็อกตัวว่าถ้าเราใช้ตัวนี้เราใช้ตัวไหนสู้แล้วต้องเราใช้ตัวนั้นตลอดไปนะผมไม่ใช่ ดีแล้วที่มันไม่ล็อก ถ้าล็อกนี่จะคิดหนักเลยล่ะ ใช้อากิโตเฟรมแล้วกันเนาะ ระดับ C มันก็ใส่ได้ไม่ค่อยมีอะไรใส่นะผม ก็ให้ดูเลือดกับ ATK เป็นเลือดกับโจมตีเป็นหลักนะผม ใส่คิบะไปก็ได้ ช่างมัน ตี 2,900 ไปนะผมไม่เป็นไร ถ้าเราเอาอากิโตะมาช่วยก็น่าจะจบเร็วนะ
行こう、翔太郎。
ผมว่าเข็มขัดมันใหญ่ไปหน่อยนะถ้าใช้กับแฟงเนี่ย มันดูเกะกะยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับผมนะ เข็มขัดสมัยนี้ผมว่ามันเล่น ดูเป็นของเล่นมากเกินไปนะสำหรับไรเดอร์พวกนี้นะ วิ่งเลย วิ่งไปเลยน่าจะไวกว่านะเพราะว่ามันตึกมันแคบ ถ้าขับรถน่าจะลำบากนะ แต่ถ้าไปทางโล่งนี้ก็น่าจะขับได้ มาสิ โชเดอร์แฟงนะ ผมไม่ได้จะทำไมต้องแยกร่างด้วยนะผม แยกร่างแฟงเป็นร่างแยกจากดับเบิลอะไรพวกเนี้ย ไม่ใจต้องแยกทำไมนะผมหรือว่าคนแปลงร่างคนละคนก็เลยต้องแยก <laughs> อาจจะใช่ก็ได้นะ เรียบร้อยนะ ก็เล่นยากอยู่นะแฟงสำหรับผมนะ แฟงโจ๊กเกอร์ก็เล่นยากพอตัวนะ ปอดเซ่ โอเคเรียกรถมาเนอะ โอ้ยตึกแคบไปไหนนะถ้าชีวิตจริงรถคงถลอกมาแล้วนะผม โชเดอร์
やりましたね。大量だね。計算通り。
นี่นะครับทีเดียวเลยจบ ใช้กับค่อยๆใช้กับบอสแล้วกันเนาะ
やりましたね。
ตอนแรกผมนึกกดชาร์จได้ชาร์จไม่ได้นะผม
お見事。
เกมมันก็ไม่ค่อยมีแล้วมันก็สู้แค่สู้อย่างเดียวนะไม่ได้ปริศนาอะไรนะผมก็ดีแล้วนะเล่นเล่นง่ายๆร้อยไป เป็นไงต่อเหลือแค่ตรงนี้ที่ยังไม่ได้ไปเนี่ย ตัดสิ มา ฮึบโดดมาอย่างเท่ๆแหม บอสจะไม่มาอีกเลย จริงก็ใช้ไปเลยก็ได้นะผมมาใช้เลยก็ได้ละกันเสียเวลา แฟรงค์สไตเซอร์นะครับ ประมาณนี้เนาะ มีเพลงด้วยนะ พูดมากันน้ำลายกระเด็นนะผม เอ้ย ท่านี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ใครมาทอดไข่ตรงนี้นะผมได้กินไข่เจียวในห้องด้วย เรียบร้อยมาเจอบอส บอสมาสิ มาแล้วนะ บากาโม ก็เล่น เล่นมาคล่องเท่าไหร่นะผม ปิดฉากเลย ร้อย หลับไปแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะผม เดี๋ยวเรา7 นาทีกับอีก2อีกด่านหนึ่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมค่อยทำวิธีคลิปปลดล็อกร่าง คลิปปลดล็อกของละดับเบิลของโชทาโร่ไอที่เป็น Kamen Rider โจ๊กเกอร์กับ สกัดนะครับผมสกัดเรียกอะไรสเกลก็ได้ มันประมาณนั้นแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปนั่นแหละ เอาอีก2ด่านนะผมโอเคได้อยู่ โอเคแต่ใช้ double แล้วกัน น่าจะใช้ double ได้แหละ อ้าวไม่ใช้อีกไม่เป็นไร อ่ะเราใช้ของ เราใช้โอ๊ตไปแล้วกันเนาะ
みんなは俺が守る。
ที่ต่อไปซับนะผมจะได้จบเร็วๆ โอ๊ตก็ เรายังใส่ระดับ A ไม่ได้เนาะเอ้ยใส่ระดับ A ไม่ได้ก็ยังไม่เปลี่ยนแล้วกันเนาะ โอเคถ้าอันไหนเราดูแล้วก็ข้ามไปนะผมโอเคมา เขาให้เลือดเรามาแค่ครึ่งเดียวนะผม กาโอนะผม จากนั้นก็เปิดมาเจอบอสเลยนะผม Kamen rider กาโอหรือเปล่าจำไม่ได้ โอเคมา อ๋อเจ็บนะ จากการใครก่อนดีนะ ไปกันเหมือนกันเลย ทำไมต้องเปลี่ยน combo อะนั่นสิ นี่มี combo อะไรใช้ได้บ้าง อืม อืม เฮ้ยอืมอืมร้อยยังไม่หลับอีก อืมหลับไปหนึ่งแล้วนะผม ใช้ร่างเดอะมูฟวี่ด้วยนะ เอ้าไปล็อกผิดตัว ใช้ร่างชาจะดอ ร้อย <laughs> แค่นี้พอแล้วจบ โอเคเปิดมาเจอบอสเลยนะมันก็เลยเร็ว แค่นี้แหละ
俺一人でなんとかなった。
แปลไม่ออกนะเขาพูดอะไร มา hard แล้วเดี๋ยวมาต่อไปก็ ของจริงแล้วเดี๋ยว มาเอาอากิโตะไปซับเหมือนเดิม อันนี้เจอกับ สกัดนะครับ คาร์บอนสเกล <laughs> เรียกอะไรดีสกัดสกัด สกัดประมาณนั้นแล้วกัน
みんなは俺が守る。
อากิโตะตีแรงดีผมก็เลยเอาไปซับบ่อยๆมาคราวนี้เราใส่แบบเอสได้แล้วผมเราต้องเปลี่ยนเลย แน่นอนว่าต้องใส่ ของตัวอยู่ไหนเนี่ย นี่อยู่นี่นะ นี่ของตัวเองนะผม ส่วนอันนี้จริงๆถ้ามีของชาร์ดมูนผมก็จะใส่นะแต่นี่ยังไปไม่ถึงนะ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำคลิปสอนเก็บ ใส่บาลอน ตีโคตรแรงนะ <laughs> โอเคมา เพราะบาลอนให้แต่โจมตีอย่างเดียวนะผมให้ตั้งแต่4,000 โอเคเราดูแล้วเนาะ มาเจอบอสแล้วไหมเนี่ยไม่นะ เรารับ8 นาทีนะยังไงก็ได้ทันอยู่แหละ ผมว่าจะเอาดับเบิลมาตอนไหนลืม อ๋อ โดยตัวนี้เล่นตลอดเลย ตีกว้างดีนะผม ร้อย ไปกันต่อนะครับผมไม่มีฮิวเกี่ยวกับไปต่อ ทางไหนคนละทางนะทางนี้ แมปอย่างนี้ลงทางดีกันเนี่ย โอ เค เนี่ยผมบอกแล้วไม่ค่อยอยากใช้มอเตอร์ไซค์ในด่านอย่างนี้ว่ามันแคบนะครับ เนี่ยวิ่งกันดีกว่ามั้งเนี่ย วิ่งกันน่าจะเร็วกว่านะ ตีวงกว้างนะแบบนั้นนะ ตีวงกว้างอ่ะ นี่ถ้าจะรอเหมือนเดิมก็ได้ นี่เจอฮิวแล้วนะ นี่เก็บฮิวได้ โอ้เจ็บเจ็บ เนี่ยตีวงกว้างนะ เรียบร้อย ไปกันต่อนะครับ เปิดสิ อันนี้จะเป็น very hard หรือเปล่านะ เพราะว่าระดับความยากก็ไต่ขึ้นมานะครับ กับไอโหมด Trial Mode นี่ระดับความยากก็ไต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผม เดี๋ยวจะใช้ร่างสุดยอดเลยก็ได้นะจะได้ไม่เสียเวลา โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวก็ต้องเล็งด้วยนะเดี๋ยวไม่โดน เอาเลย นี่ตอนนี้เราเล็งได้ครับ เฮ้ย นี่อยู่ในซีรีส์นะตอนที่ใช้ท่าเมื่อกี้เนี่ย แบบไฟก็จะหมดแล้วนะ ดูที่ว่าเราจะไป เอาทางนี้วิ่งเล่นนะครับผม ฟังเพลงเพลินๆไปนะผมฟังเพลินนะแต่ท่านผู้ชมคงไม่ได้ยินร้านนี้วิ่งไววิ่งไวมาดูดิ มา คาซึ แล้วก็เปิดตัวเอง มาได้เก็บใหม่ก็ได้นะ หมดแล้วนะ เฮ้ย นี่นะ ไม่โดนอีก เมื่อกี้ถ้าใครเห็นนะครับร่างซูเปอร์ทัตบะคอมโบวิ่งไววิ่งไวมากนะผมเมื่อกี้นี้ ไม่โดนอีกอะ โอ๊ตไม่ได้มีร่างโจมตีไกลนะผม นี่แล้วกัน สไลด์พื้นเลย นี่แหละ ร้อย ลาก่อนคุณพ่อ <laughs> แค่นี้เอง ไม่ยากนะไม่ยากหมดเลยไม่ยาก
こうすれば手に入ったんだ。
ถ้าเราปั้นของไม่ดีก็ไม่ยากนะผม มา ได้มีอีก20,000นะ โอเค อันนี้ผมไม่ได้ปลดล็อกอะไรนะผมขี้เกียจอ่าน แต่ถ้าไม่ได้ figure มันคงบอกตัวเองครับ ก็ โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกันคลิปตัดไปแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ยืดยาวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ